มันประกอบไปอยู่นะมันจะมีไม้ เอ่อ กันไว้นะ ถ้าเราตีมันเนี่ยมันก็จะ ขยับเองได้นะ มันคุ้มค่ามากแต่ว่ามันคุ้มค่าหรือเกินค่า แล้วก็สบายสวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็ขอบคุณครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อย่างเช่นครับวันนี้ก็เราอยู่ในแบบ Control Army กันหนุกันคุณกุ๊กกู้เย่ วันนี้แบบ Control Army เนี่ยก็มีอัปเดตมาครับนะก็เป็นอัปเดตวาเลนไทน์กันนะครับทุกคนนะ ก็มีอัปเดตเยอะเลยนะ ก็ก็สามารถเข้าไปได้ง่ายเลยนะเพราะเออกิจกรรมวาเลนไทน์เนี่ยสามารถเล่นได้ในทุกคนเลยนะมันจะเกิดคนจะกากแค่ไหนก็สามารถเล่นได้นะคนนะครับ แล้วก็มีโค้ดใหม่แล้วครับนะครับทุกคน แจกโค้ดให้เลยด้วยกันนะ เดี๋ยวเนี่ย โค้ดก็จะเป็นโค้ดวันไอ้มันเขียนว่าวาเลนไทน์ก่อนนะ แล้วก็จะได้ อ่ายังไงเป็น กองทัพใหม่ก่อนนะเป็นกองทัพฮิวนะคือว่ามันจะฮิวเพื่อนเพื่อนของเราเราเนาะแต่เพื่อนเพื่อนเราแบบดูตีไปแพ้คือหัวแตกนะก็จะมีคุณหมอช่วยฮิวกันได้นะตอนนี้ก็มีสี่คนอยู่เลยนะผมว่าผมจะมาตั้งตรงนี้สักหน่อยนะ นี่ผมก็ตีแรงอยู่นะแล้วผมมีหมอด้วยอีกสองตัวเนี่ยอีกสองตัวมาอีกสองกองทัพเนี่ยน่าจะ สู้ได้ง่ายเลยนะคุณนะแต่ก็กิจกรรมเล่นไทยเนี่ย ก็ก็ถึงว่าทุกคนจะเข้ามาเล่นได้แต่มันก็โหดมันโหดสัตว์รัสเซียเลยคุณนะ คือว่า monster มันมันโหดคุณนะมันไม่เหมือนอีเวนต์เก่าอะมันคิดมากนะแล้วก็มีอัปเดตใหม่ด้วย อ่าซุ่มนะคุณนะแบบเกลือเกลือกันนะก็มาเคลือกันได้เนี่ยนะแล้วก็อ่า มีนี่ด้วยไปไอ้นั่นนะ ยังไง <laughs> ผมก็ลืมไปแล้วนะเป็นกองทัพใหม่ก่อนนะ ผมก็ได้หนึ่งอันมาด้วยแล้วผมก็ได้ไอ้ที่หิวมาด้วยเป็นอุปกรณ์ใหม่ของกองทัพใหม่ก่อนนะ แล้วก็ มันจะมีอันนู้นด้วยนะมันจะเป็นอัปเดตเก่าก่อนนะผมก็ไม่ได้ไม่ บอกทุกคนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่มันจะแบบว่าแสดงบอสนะโอ้แสดงบอสแบบบอสเราดับอะไรมั่ง มันก็จะมีบอสตัวใหม่ด้วยเออใช่มันกดใหม่ นี่นะมันก็จะมีบอสอะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะก็มึนหัวไปหมดเลย <laughs> มันก็เต็มไปหมดเลยนะมันดีเหมือน แต่ว่าถ้าเราฆ่าอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าผมก็แน่ใจเหมือนไม่แน่ใจนะ เพราะมันก็มันก็ไม่ขึ้นทุกตัวคุณ เนี่ย เออเหมือนผมไม่ได้ฆ่าบอสมันเป็นบอสใหม่ด้วยเป็นบอสหมีนะถือไม่ได้ฆ่าไงมันก็เลยไม่ขึ้นนู่นนะ แล้วก็มันมีบอสหัวใจนะหัวใจกันน่าโกรธ แล้วก็มีบอสนี่ด้วยมันก็จะดาบดบหัวใจด้วย แล้วหัวใจเนี่ยมันก็จะดับไปด้วยนะ <laughs> เอาไว้แลกของกันนะ แต่หัวใจเนี่ยไม่แนะนำสำหรับคนเล่นเพิ่งเล่นใหม่นะ มันเลือดเป็นล้านนะคุณมันเลือดเป็นล้านเลยนะ แล้วก็ทางเข้าเขาอยู่นี่นะ ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยก็เดินมาแค่คนเดินมันก็ได้นะ เข้าไปเลยนี่จะเป็นประตูสีชมพูเหมือนกับวันเลนไทน์แล้วเข้าไปปุ๊บแล้วก็เจอต้นไม้วาเลนไทน์ก็คุณหัวใจที่แบบยืนแบบตาแข็งๆตัวแข็งๆนะเป็น quest ให้เรารับหนูนะยังก็มีที่ผมบอกเลย มี teddy bear กันนะถ้าเราฆ่ามันเนี่ยคือเหลือแค่ห้าแสนแล้วนะมันก็จะ drop เอ่อเยลลี่กันนะเยลลี่เยลลี่มีนะแล้วก็เคี้ยวกับ พื้นดูนะทุยไม่ใช่กันนะมันก็จะ drop หัวใจเหมือนเดิมนะไม่ไม่ drop อะไรเลยนะไม่ใช่ไป drop อะไรเลย เพราะว่ามันก็เป็นเยลลี่อยู่นะไม่ใช่ อ่าก็ drop มาสองร้อย ยี่สิบนะมันก็จะอาจจะ drop อาวุธหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจมันมันก็มีหัวใจด้วย เนี่ยผมไม่หมอนะมันไม่หมอคนรู้มันเป็นลานะมันนะศัตรูผมดูดิ มีหมอไว้นะถ้ามีหมอผมก็ตายไปได้เหรอนะ ตีเป็นแสนไว้นะตีเป็นแสน แล้วก็สู้สู้ได้นะ หรือมันเป็นล้านก็ตีประมาณสิบพันก็ตายแล้ว แล้วก็วัดหัวใจที่ผมบอกนั่นนะ ก็จะ drop drop หัวใจเป็นอุปกรณ์หรือวัตถุ วัตถุอุปกรณ์เนี่ย ทำวัตถุอุปกรณ์เรียกว่าวัตถุอุปกรณ์ไปเลยนะเป็นหัวใจที่โดนไม้ เอ่อ กันไว้นะแบบ ถ้าเราตีมันเนี่ยมันก็จะ มันก็ขยับเองได้นะ ก็เลยต้องฆ่ามันแต่ว่าดูจะฆ่าเลือดมันข้างเยอะเลยนะดูดิ โอ้โหหัวใจเทนเร็วเร็วเลยนะ แต่ถ้า พวกคนกาก็ให้ทุกคนให้แอบว่าห้าคนเก่งๆเนี่ยมาแบกกันนะจะตีแรงอ่ะ คือผมอ้วตีครั้งเดียวผมตายนะ โดนหนักๆจริงๆอ่ะเออมันตายไปแล้ว มันก็จะ drop ไอ้นี่ไปหนึ่งพันนึงนะ ข้างที่จะน้อยเอาเรื่องเลยนะคุณ แล้วก็เมืองนี้ fan art นะ คนวาดวาดสวยกันนั่งนั่งนั้น ผมเนี่ยวาดไม่สวยเลยแบบเหมือนแบบ ตัวขี้กางอะนะ <laughs> ขี้กางอ่ะ ตีตีไปเลยตีผิดด้านไปตีด้านขวาไปตีด้านซ้ายเฉยเลย อะไรเข้าไปกิจกรรมกันต่อ แล้วก็มีอาวุธใหม่นะอันนี้อันนี้ ดาบนี่ข้างจะแรงเลยมันแรงกว่าดาบเก่าผมนะดิหกร้อยอันนี้มันหนึ่งพันสามร้อยมันเยอะมากก็แลกกันได้นะแต่ต้องมันมีวัตถุนะ อันนี้คนนะนี่ก็เป็นช็อกโกแลตกับหัวใจสามดวง <laughs> ก็เอาไปแลกกันนะแล้วมันจะมีชุดเกราะชุดเกราะก็แรงเอาเรื่องนะคุณเป็นน้ำมันสักประมาณกี่นะ ก็เป็นหนึ่งพันนะก็สองพันนะ มันก็ราคาอยู่นั้นคนนะแล้วก็ทุกคนก็สามารถไปแลกกันได้มีอาวุธอะไรเพียบเลย แล้วอันต่อไปก่อนนะเฮ้ยมันมีบอสนะเออมันแบบมันจะมีบอส mini boss นะ mini boss นี่ก็ข้างโหดเลยนะ ผมบอกเลยแต่มีคนฆ่าไปแล้วคนนะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้หนูนะอ่ามันเป็นอันของของแม่คนนะ มันจะเป็นไม้เป็นธนูแล้วยิง stun นะคนนะแต่ไม่ได้ดีนะ มันไม่ต้องฆ่าไอ้ตัวนู้นนะ เดี๋ยวใครพาไปแล้วกันนะมาตัวนี้กันก่อน ถ้าคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยถ้าเข้าไปนะ มันก็จะเป็น barrier บังเลยก็ปาเลยมีคนเปิดโคโน่ตรงนี้นะหรือทำไมเข้าได้ เพราะว่าเราต้องทำภารกิจแปดภารกิจกันก่อน เมื่อคุยกับตัวนี้นะแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณทำภารกิจก็ทำภารกิจไป เดี๋ยวก็เออเดี๋ยว ผมทำให้แบบทำถึงแปดภารกิจดูนะผมทำเป็นแบบเป็นแปดภารกิจก็พอแล้วนะแค่ก็ยากพอแล้วนะภารกิจที่แปดก็พอ มันก็ง่ายอยู่นะเพราะบอสมันก็ ตีไม่ใครดูนะมันตีมันมันตีว่าวนะมันตีไม่ดูเลยแต่สำหรับคนเล่นใหม่เนี่ยอาจจะตีแรงนะเพราะไม่ก่อนแรงเท่าไหร่ก่อน แต่ผมเนี่ยก็พอได้อยู่ แต่ ที่มันผมบอกมันก็ยากเพราะว่าเพราะผมต้องตีนี่เยอะผมตีแบบเยอะแบบเยอะๆคือตีเป็นหกสิบแปดหกสิบสามอันแล้วความจริงแปดสิบอันด้วยเกินร้อยไปเลยอ่ะ มันต้องตีลูกอมนะจะ drop ลูกอม เนี่ยตีตีลูกอมบ้าอะไรวะไม่เรียกอมช็อกโกแลตเลย ไม่เรียกลูกอมทำไมเนี่ยเนี่ยมันก็ drop ไปนะ ตีประมาณ ยี่สิบกว่าครั้งหรือสามสิบกว่าครั้งคนนะเออ ต่อหนึ่งตัว คือก็ต้องตีสี่ตัวแล้วก็หัวใจประมาณห้าตัวนะ ก็ได้ก็ยากอยู่อะ แต่ ผมจะเดินไปไหนนะเอาช่างมันแล้วนะ เป็นร้านค้าก่อนแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว มาดูว่าเขา คนไหนดูนี่ว่าผมจะซื้ออะไรบ้างนะ ดูสิ หัวใจแบบเออนี่ก็เป็นสามหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นอะไรก็ มั่วหมดแล้วเนี่ยพูดมั่วซั่วมาแล้ว เป็นดาบหัวใจนะก็มีเอฟเฟกต์หัวใจวันที่ท้ายห้าพันหัวใจห้าพันหัวใจ ก็นี่แปดเจ็ดถึงแปดร้อยนะคุณนะนี่ก็ แปดร้อยถึงเก้าร้อย อันนั้นก็เป็นอาวุธของเราที่เราถือนะ ก็ประมาณ เออแปดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบนะอันนี้ก็เป็นอาวุธของหมอนะ อันนี้ก็เป็นของไอ้คริสต์มาสนะแต่ มันไปซื้อกันได้มันก็แพงนะเรื่องหรือเปล่าไม่เหมือนกันนะ ไม่ใครใช้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคุณนะคือว่าไอ้มันมีตัวสักตัวนึงอ่ะ ตีแล้วมันตีไม่เข้ามันขึ้นมาไม่เท่าอ่ะคุณนะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือตัวไหนผมน่าจะเป็นไอ้ตัวคิดมามันตีไม่เข้าเลยคุณนะ มันจะขึ้นไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอ่ะมันขึ้น damage นิดเดียวนิดไม่แทบขึ้น damage เลย แล้วก็มีตรงนู้นนะ นี่ ไอ้ไอ้ตัวที่ถือรถสอนนั่นก็ยิงคนนะนะ เลื่อยข้างเยอะเลยผมก็เคยมันก็ฆ่ายังไม่ได้ทีนะเรื่องมันเยอะจัดอะคนลองลองลอง ขามาดูนะ หรือเป็นสามล้านอะคุณ คือแตก อู้ ยู skill มัน มันตีโคตรแรง ถึงก็ถึงหงายเงิบเลย หงายเงิบถึงก็ ปวดหัวเชียว ที่ fan art มันก็มีเยอะนะแต่ละคนก็ฟาดสวยๆทั้งนั้นเลย อ่า แล้วก็ไอ้ประตูหนึ่งไม่ไปหมุนก็จะเป็นหัวใจที่อกหักนะแล้วคุณอกหัก ก็หยอกหยอกกันนะ มันก็จริงนะว่ามันอกหักจริงๆเป็นหัวใจที่เราแตกนะคือพาไปคนดู มันก็เป็นหัวใจดำด้วยเออหัวใจแดงกับหัวใจดำ จุ่มไปไป แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นมินิเกมแบบ ว่าใครไม่อยากจะขายพวกนี้นะเขาก็จะมีมินิเกมฆ่าหมูก็จะได้ตังค์ประมาณหนึ่งร้อยสองร้อยเนี่ยจำนวนการฆ่าหมูนะ จัดเวลาประมาณ สิบห้าวิ <laughs> โคตรน้อยอ่ะสิบห้าวิสามสิบวิเนี่ยมันก็น้อยจัดอ่ะเออ ถ้าห้าเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้นะคุณคุณก็ฆ่าเยอะเกิน หมูมันเกิดได้รัวๆนะ นี่มาแล้วเนี่ยมึงเนี่ยปลาอก สี่หัวใจ แล้วก็หัวใจปีศาจนะเฮ้ยมีคนฆ่ามันอยู่นี่นะ ไปแจมด้วยมันไปแจมด้วยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์ ไปไป เฮ้ยโยกเพื่อนเอามองอ่านเอามองอ่าน เฮ้ยนี่ก็เป็นหมวกใหม่เหมือนกันอุ้ย นี่มันไอ้นี่ก็ประมาณเลือประมาณแปดล้านนะอุ้ย นอบนอบนอบยา นายจะคิดว่าจะทำอะไรกับฉันนั่นหรือ นายคิดผิดแล้ว แต่การเลยน้อง เปียก <laughs> ไม่ใช่ ไปไป ผมก็รอกับเอามองอันนะ ดูดิ คือว่า เหมือนเขาจะไปซื้อไอ้นู่นนะอุ้ยได้ชีเมนต์มาด้วย อาชีแมน แล้วก็เป็นร้านค้าด้วยไอเนี่ยมันจะเป็นบอสหมีคนเลยที่เกิดแบบบอสบอสเลยบอสไฟ ถ้าคนตีไอ้พวกหัวใจที่มันแตกกันอะตีแบบเยอะๆเหมือนไอ้บอสมินิว่าไอ้หัวลูกหัวไอ้ มีลูกอมนะตีแบบสามสิบครั้งอะ อันนี้ก็น่าจะตีเหมือนกันคนนะก็ตีข้างนานเอาเรื่อง สลับมันก็จะดูแบบบางทีมันก็ตีสุ่มมั้งไม่รู้เหมือนกัน โอเคมาแล้ว ไก่เอาเรื่องสำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นใหม่นะ จะไม่มีรองเท้าเลยมันจะเดินแบบโคตรนานอันนี้ก็มันความบรรจุหนึ่งหนึ่งล้านแล้วนะไอ้นี่เอ๊ะอมองอาศัยก็ประมาณพลังที่กระโดดสูง พลังที่สองร้อยอ่ะกระโดดสูงแปดเคลื่อนที่เร็วห้าห้า อันนี้ความที่สี่สิบก็บวกสามความเร็วกระโดดสูงบวกหก รองเท้า กระโดดสูงบวกสิบสองความเร็วบวกเก้า ชีวิตสองก็ประมาณ ร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยกว่าเนี่ยแล้วก็อันนี้มันก็ล็อกไว้เนาะ ไม่รู้เอาอะไรไงคนนะผมเอาไม่เป็นแล้วก็อันนี้เลย สองหมื่นก็เป็นคนหมอพยาบาลนะ อันนี้ก็มี ไอ้ไอ้กูนะคุณ กูก็ อี อี พี ด้วย สำหรับใครจะซื้อเอาก็เอาไปฟาร์มก็ได้นะ เออน้องตามเร็ว ตีไอ้สองสอง แค่หัวใจงานนะ มันตีเยอะเกินอ่ะ ผมแนะนำนะคนคนที่เพิ่งเล่นใหม่น่ะไปฟ้ามาเยอะๆอ่ะคนนะให้กระเป๋ามันเยอะๆนะเหมือนเราพวกคนแบบกระเป๋าแบบ ความจูสีแบบแล้วคนตีไปนะแต่แบบ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมันไม่ขึ้นนะคนไหนอ่ะเนี่ย ไม่ขึ้นคำว่าไม้อ่ะไอ้ตรงไม้มันไม่ยอมขึ้นนะคนไหนไม่ยอมขึ้น นั่นแหละคนนะไม่ยอมขึ้น ถ้าคนตีไปหมดนะ บอกเลยตีทั้งชาติเราคน ตีละสิบ <laughs> ลูกน้องตีหมดเราตีหนึ่งล้านนะแต่ได้สิบความได้ไม้มาสิบอันนะ ตีไปเพื่ออะไรครับท่านอ่ะ ไปแล้วไปจากที่เดิมกันตึกนะ มันจะมีวาร์ปตรงวาร์ปไม่ได้นะคนนะ <laughs> แล้วก็ต้นไม้โคตรใหญ่เลยโคตรโคตรอ่ะ โอ้โหไกลจัดอ่ะ มีคนตีมินิ mini boss หัวใจ มันก็มี mini boss ประมาณหัวใจประมาณสามตัวนะ มีทั้งแดง ตัวตัวสีดำมันก็ตัวสีขาวนะไอ้สีขาวแบบ มีปีกด้วยติดปีก ไปดูแล้วนะเลือดก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละไม่แพ้กัน อือหือ มันเหมือนกับเป้เลยนะ <laughs> มีหัวใจด้วยลูกโป่ง เนี่ยคนคนก็มันเข้ามาเยอะกันนึงนะไม่เป็นกิจกรรมใหม่แล้วก็ไอ้เจ้าหมีมันก็ไม่ยอมตีด้วยนะ ก็ได้แบบสำหรับคนที่แบบ ฟาร์มก็ฟาร์มกับเจ้าหมีก่อนนะเพราะหัวใจก็ตีแรงเหมือนกันอ่ะคุณ เอาเทนนี่เบน เดี๋ยว เดี๋ยวหัวใจประมาณสองร้อยห้าสิบเนี่ย ไป ลูกข้างไก่เออ ผมวาร์ปได้ผมวาร์ปไปแล้วคุณวาร์ปไปแล้วอ่ะ ไปอย่าบอลเถอะโอ้ยอยู่กับกับหลังเฉย อยู่กับหลังพอดีหลังหักก่อนนะหลังมันมันเอียงมาสิบห้าองศา สามร้อยหกสิบองศา แล้วหัวใจหัวใจหัวใจติดปีกนะพี่ขายไปสีฟ้า ตาถั่ววะเนี่ยตาบอดสีอันนี้ก่อนนะ มีดีเกหมู หมู เนื้อคาบุตะเออคาบุตะคาบิคิวเบ เบคอนเบคอนนี่ตีแล้วแค่เบคอนหนึ่งเองอะคนนะคือทุกคนตีได้แบบ ไม่ต้องตัวนะมันไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้แบบต้องตีนาน เก้าสิบวิใครจะว่าจะตีหนึ่งตัวแบบสามสิบนาที ไม่ใช่นะ เขาจะปรับให้หนึ่งแล้วทุกคนตีกันได้นะแค่มือตบตูมันก็ตายแล้วตบตา ดูดู อ่าได้สองก็ประมาณสามร้อยนะคนนะสามร้อยก็เยอะอยู่ แล้วก็หัวใจก็ไม่รู้มันทำเหตุเลือดมันเท่าไหร่นะ ผมไม่เคยตีมันด้วยก็ไม่เคยฆ่ามันได้ด้วย เฮ้ยผมมันไม่เคยฆ่ามันได้ก็แสดงว่าผมก็เคยตีไปแล้วเลย เลิกกับมันห้าล้านอ่ะห้าล้าน เป็นล้านแล้วคน หรือก็สิบล้านดีกว่าไหมครับพี่นะ สิบล้านดีกว่าไหมนะ น้องผมตีละแสนไปก็โปเกมอนของฉัน ไป ไปเลยกูกิบอน เชื่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จอยโจมตีของมันก็แบบตีแบบบางทีก็ตีไม่โดนนะแต่ท่าเนี่ยโดนอย่างเดียวนะคุณนะ น้องผมก็มี ล้มบาดเจ็บตาย เพราะโดนฟาวสไลด์ตายนะวิงวอปวิงวอป เอาไป กินยาอมไปนิดนึง แข็งแกร่ง ไป เฮ้ยผมว่าจะฆ่ามันได้จี โอ้ นี่มัน Amazing จริงๆ Amazing ตรงไหนเนี่ย เลือดห้าล้าน ผมซึ่งมาแล้วบอสบอสเซนต้านะคุณนะผมคือฆ่ามันได้แล้วก็เหลือห้าล้านเท่ากันนี่แหละ โอ้เจ้ารุตึกโอเค แปะ นี่อาชีเมนต์หัวใจ อู้ความพ่ายแพ้ของหัวใจ มันมีตรงไหนสำรวจอีกไหมนะผมก็รู้หมดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอีเวนต์เนี่ยมันเขามีอะไรมั่งนะ ผมแบบ อาจจะอธิบายไม่แบบไม่ครบก็ได้คนนะก็ไปดูช่องคนอื่นเขาเขาอาจจะแบบอธิบายเขาแบบ อธิบายละเอียดกว่าผมด้วยคนนะ ผมบางอันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่บอดี้ก็ไม่รู้มัน drop อะไรบ้างนะ ช่วยเพื่อนเขาตีไปแล้วกันนะจะดันคิวคนเน้น กับลาดคิวนะใส่ลายแล้วลาดลาด ไปเลยลูสเตอร์ลูสเตอร์แอบข้างหลังไป นี่ก็ได้นะเบียดนะมีอยู่ที่นี่หว่าเฮ้ย เอาไปกูก็ว่า เดี๋ยวหิวไปหิวไปกูจะหิวให้มันนะ เพื่อนไม่เป็นไรฉันจะช่วยนายเอง มันเขาแบบเฮ้ยแบบคนอื่นก็ชอบใช้ใช้แบบสี่แสนกันเหรอคุณ ผมใช้อันห้าแปดแสนนะ เออ เดี๋ยวเขารวบมาได้เยอะอ่ะ เก่งเก่งเกินไปแล้วนี่ขนาดผมเชื่ออันแปดแสนแล้วเนี่ยก็อาจจะ เล่นในเว้นนี้แบบนานแบบทั้งวันก็ได้นะ ผมเล่นแค่สองสามวันนี้ เออ กูดาวกูดาวกันไปรัวๆกันแล้วกูกำลังคน รู้หน้าจอไปแล้ว เอามันจะเป็น skill กันเนี่ยนะไอเนี่ยนะ ก็ยิง stun ไปแป๊บเดียวนะเออผมดูคนอื่นเขาเล่นกันนะ ละแป๊บแป๊บจะเชื่อแตกนั่ง เออขึ้นชิเมนแล้วครับใครของคิวบี คิวบี โดนบิดบิดหลังคนเดียวหลังเกือบบิดเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนว่าทุกคนว่าอ่าถ้าเราฆ่าไอ เอ่อ mini boss ทุกตัวแล้วมันก็จะ drop อะไรบ้างนะไป drop ไหม เมื่อนั่นแหละก็ drop อะไรบ้างกันนะแล้วก็มันจะปลดล็อกไอ้นู้นหรือเปล่าคาถาวิเศษแล้วนะ ก็มากกว่านะ ไป กูชื่อคือหลังเฉยเลย คือผมก็ว้าไปด้านหลัง ใครเป็นตามผมมา ร้านเวียนไทยขาสายที่สอง มันก็ไม่หัวมันมีหัวใจใหม่ด้วยนะไม่รู้มัน drop มัน drop จากไอตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อน่าจะ drop จากหัวใจสีฟ้ากับหัวใจสีดำกับหัวใจสีแดงอ๋อเข้าใจละเพิ่งเข้าใจตอนนี้เนี่ย มันปลดล็อกอยู่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเราก็ขอจบคลิปนี้มาก่อน คนที่เข้ามาได้หรือก็ได้กดแชร์และกดติดตามเหมือนเลยก็ขอไปเลยครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย